คุณหมอต้องใส่ที่คาดผมด้วยเหรอ
คุณหมอต้องมี ที่คาดผมค่ะ ใส่กระดุมไหน ตรงนี้ ดีเลยค่ะ
โอเค
ก็อันนี้นะ ขอวันนี้ วันนี้คุณหมอ วันนี้วันนี้ตอบคุณหมอว่าวันนี้คุณหมอชื่ออะไร
คุณหมอชื่ออะไรครับ คุณหมอณาราหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะวัน
คุณหมอ
เรียกว่า คุณหมอนักปาน
คุณหมอนักปาน
อันนี้คุณหมอปานปานนะ
อ๋อ คุณหมอปันปัน อ๋อ
เดี๋ยววันคุณหมอปานปานจะมา สอน ปัก ปักแป้งนะคะ
ปะแป้งด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
เธอแป้งใครมาเนี่ย อ๋อ ถึงว่าเธอหยิบแป้งมาทำไม
เอาไว้ปักแป้งนะ เดี๋ยววันนี้ ปันปันจะ
ปันปันคือใครคะเนี่ย เอามาจากไหนนะลูก
มิ มิปันปันคุณหมอจะให้ปักแป้งนะ
อ๋อ
แล้วก็ลองดมที่มือ เนี่ย แล้วก็
อ่า
ปาปรุง
ทาพุงป๊าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เอออ่ะ แบมือค่ะ แบมือสองข้างนี่ ไอ้ข้างหนึ่งค่ะ
อีกกล้องหนึ่งฉันถือกล้องอยู่
ไม่ได้ไม่ต้องฉีกค่ะ รอคุณหมอนะ อืม วางคุณหมอนะ เป็นอะไรคะ
ปวดท้องครับ
ปวดท้อง ปวดท้องกินอะไรมาคะ
ป๊าป๊ากินขนมบัวลอยกับนารา
อันนี้อันนี้ ที่เชื่อปลานปานนะ
เอา teacher ปันปัน
เธอต้องพูดกิน ขนมบัวลอยกับที่ชื่อปานปานสิ
โอเค กินขนมบัวลอยกับ teacher ปันปัน
มา
ต้องจดด้วยเหรอ
เดี๋ยวจด จดเลขสามอะไรคะ
อืมอ่าโอเค คุณปันปัน คุณหมอปันปัน
สามใช่ไหมคะ สอง
โอเค
สี่ หนึ่งคือสามสองสี่หนึ่งใช่ไหม
สามสองสี่หนึ่งใช่ครับ
โอเคค่ะ
แล้วคุณหมอปันปันสามสองอะไร
สามสอง แปดแปด
โอเค
อ่ะเดี๋ยว ที่ช่วยปลานปลาน จะ ทำอันนี้ดีกว่าวันนี้ จะดูฟันว่าแปรงฟันมาไหมคะ
อ่า
อ้าปากค่ะ ขอดูฟันหน่อย
อ่า
อ้าไว้ค่ะ
อ่า อ่า เออ โอเคไหมครับคุณหมอ
เอ่อมีสีเหลืองอยู่ค่ะ
โอเค
เพราะว่า ไม่แปรงฟันค่ะ
อืมโอเค
แปรงฟันไหมคะ
เดี๋ยวป้าป๊าต้องไปแปรงฟันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอสอนแปรงฟันนะคะ
ได้ครับ
ดิฉัน ฟังกันจะ เฮ้ยทำอะไรดีนะ วัดแค่อันที่สี่ เอาแขนออกค่ะ เอามาไม่ต้องถ่ายกล้อง
อาจจะลูก
เราดิฉันมาฟังกัน ค่ะ ดิเจอร์ปันปัน
หาที่จะไปมาเจาะวันดูเขาได้ไง
ก็จะ ให้ เอาแล้วนะคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ อ่ะที่เจ้าปันปันร้องแล้ว
โอเคค่ะ
มีไข้ไหมครับ
อืม มีไข้ค่ะ
โอเคต้องกินยาหรือฉีดยาครับ
ฉีดยาค่ะ
ไม่จะเจ็บไหมคุณหมอปันปัน
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ป้าป้าพี่
โอเคค่ะป้าป้าพีคมีเนมไหมคะ
เนมหรอ
ชื่อ
เนมภาพภาพ
เดี๋ยวฉันเขียน Daddy Pig ก่อนนะ
โอเค
หูแบบไหนคะ ป้าป้าพีคต้องหูอย่างนี้สิคะ เธอ ฉันนึกว่าเธอเป็นกระต่าย
อ๋องั้นฉันเป็น Daddy Rabbit ได้ไหมครับคุณหมอปันปัน
ได้ค่ะ ฉันทำ ตูตาม อ่ะ ดาดีว่ากระต่ายยังไงคะ
วาดกลมๆแล้วมีหูแหลม
โอ้ กลมๆเล็กๆหรือใหญ่ๆคะ
ๆกลมๆใหญ่
ไม่ใช่เล็กๆค่ะ
ๆเอาเหรอ
แล้วก็อันนี้ใหญ่ๆนะ
อ๋อ
อันหูแหลมๆยังไงคะ แหลมเองใช่ไหมคะ
โอเคใช่ครับผม
นี่ แล้วก็ใส่อะไรไหม
ใส่ลูกตากลมๆ
เหม็นนะ ตุ๊กตาปูดปูดปูด ใส่ตาตูด ตูด ตูด แล้วก็
โอเค วาดปากด้วยสิ
มี ปาก สวยไหม
โอเค
แล้วก็แต่งลายของเขาด้วยนะ
อืมแล้วคุณหมอจะฉีดยาให้ป๊าป๊าหรือยัง
บูเช
ยูริหลับแล้วอ่ะยูริกลนคอกๆเลย
ชู
ยูริกลนคอกๆ โอเค ไม่เจ็บครับ คุณหมอเก่งจัง โอเค
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
ทีนี้คุณหมอจะ
อยากกินอะไรสักอย่างไม่รู้
ไม่เคย คุณหมอขอเจอ
ที่เป็นของคาวด้วยนะ
เปิดแก๊ปสิ อันหมอคุณหมอทำอะไรอ่ะ คุณหมอดมยาดมได้ยังไง
หายใจไม่ออก รอคุณหมอก่อนนะคะ คุณหมอจะ ให้ คนไข้ฟังคุณหมอนะ
โอเค
โอเคไหม เจ็บตรง จะให้ชาตรงไหนคะ
ทาที่ท้องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทาที่แขน
ไม่ชาที่ขา เพราะว่าขามีแผล
อ๋อ
ปื้อปื้อเฉดอันนี้เรียกว่า ยานะคะ
โอเค
เข้าใจไหม น้ำน่าจะอยู่ข้างบนนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
เนี่ย
โอเค
แค่นี้เอง
แล้วฉันต้องกินยาด้วยไหม
อืม นึก ว่า ดาดี้และบี ไม่กลินชีส ต้องใช้
โอเค คุณหมอรักษาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
เหลืออะไรครับ
น้ำค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอใส่น้ำให้นะคะใส่แล้วนะคะ
เหมือนคุณหมอง่วงแล้วเลย
อยากกินยำอ่ะ
ยังเลยค่ะ อาปากค่ะ
อ่า โอเค thank you คุณหมอครับ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ กินยาก่อนค่ะ
โอเค
อืม อ่ะ นี่นะคะ
อืม
เสร็จแล้วนะ
กินยำวุ้นเส้นเหรอค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณหมอปันปัน thank you คุณหมอปันปัน บ๊ายบายค่ะ คุณหมอบ๊ายบายป๊าป๊าด้วยสิ
บ๊ายบาย